สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ได้ในรายการสำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาใช้ไพ่ยิปซีนะคะหรือไพ่ทาโร่ค่ะ ดูดวงคนละหนึ่งคำถามนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามก็กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ อาจารย์โอ้นะคะ ชมรมประธานชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ และแอดมินกลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีเทวะกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ เพจยิปซีโอสิริกรเป็นเป็นแอดมินเพจยิปซีโอสิริกรนะคะ แล้วก็ รายการคนมีองค์นะคะ เพจรายการคนมีองค์โดยอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปนะคะ เพจสหวิทยาโหรา เพจ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ และ นะคะเป็นแอดมินกลุ่มธรรมะสองกลุ่มนะคะ แล้วก็ เป็นแอดมิน
มาแล้วมาแล้ว แชร์แล้ว
เอามาแล้วนะ
อืม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ สวัสดีนะคะทุกท่านค่ะ คุณนิชาภาสวัสดีนะคะ แชร์ราคาการค่ะ วันที่หนึ่งนี้มีโชคลาภบ้างไหมคะ แล้วจะได้มาจากทางไหนคะ อันนี้สองคำถามนะคะ ขอคำถามเดียวนะคะ ขอคำถามเดียวว่าจะถูกไหม ขออนุญาต ไหว้ครูก่อนนะคะสสเนโตเทวินโททิปจักขุวิโสธิกาวิติพุทธสัมมิโลกาวิทู กระรอกมันกินอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ปีนปีนต้นไม้ ลอดรั้ว น่ารัก แชร์แล้วค่ะกาวันที่หนึ่งจะมีโชคลาภบ้างไหมคะอาจารย์เอางี้คำถามนี้คำถามเดียวนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีโชคลาภนะคะ คุณการ แชร์แล้วค่ะนุชภายในอาทิตย์นี้จะมีบริษัทติดต่อเรียกสัมภาษณ์ไหมคะ มีค่ะ มีนะคะ คุณนุช มีคนเรียกสัมภาษณ์ค่ะ สวัสดีมาร์กนะคะ สวัสดีพี่หนึ่งที่วาวันนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ค่ะ หนึ่ง กดไลค์กดแชร์ เป็นค่าครู สอง พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ขอเป็นคำถามที่ตอบด้วยไพ่ยิปซีนะคะ เป็นคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องทั่วไป การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษานะคะ แต่คำถามประเภทสัมผัสจิต คำถามประเภทใช้พลังจิต ขออนุญาตดูส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ไม่ตอบในออนไลน์ เขาเรียกอะไร ไม่ตอบในรายการสดนี้นะคะ จะดูเรื่องทั่วไปที่เป็นไพ่ยิปซีตอบได้นะคะ อ่าแชร์แล้วเต้นปีนี้ไม่บรรจุปะคะเราดูแค่สามวันนะคะ ข้างหน้านี้จะดูแค่สามวันเท่านั้นนะคะ จะดูให้นะคะจะติดไหม ยังยังเหมือนกับว่าต้องตั้งใจมากกว่านี้อีกนะคะ เป็นการเป็นงานจริงจังมากกว่านี้นะคะ จะได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ ไม่ไม่ได้บอกว่าจะได้นะ ไม่ได้บอกว่าจะได้ เพราะว่า The Fool นี่คือเป็นอะไรที่แบบยังเหมือนกับว่าใช้ความสามารถตัวเองไม่เต็มที่นะคะ ต้องตั้งใจมากกว่านี้อีกนะคะ จริงจังมากกว่านี้อีกนะคะ แชร์แล้วค่ะฝ้ายเรื่องสุขภาพค่ะ เรื่องสุขภาพรู้สึกว่าแข็งแรงดีนะคะ แต่ว่าการที่เคลื่อนตัวหรือว่าทำอะไรรวดเร็วว่องไวเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้มี การอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ได้นะคะเล็กๆน้อยๆก็มีนะคะ อย่าทำอะไรรวดเร็วเกินไปนะคะ ให้ทำอะไรช้าๆลงหน่อย ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้นะคะ ก็คือกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ คุณโอตี้การงานนะคะ แชร์แล้วครับการอ่ะตกงานครับจะได้งานใหม่ ไหมครับตกงานจะได้งานใหม่ไหม ตอนนี้ดูเหมือนว่าสามวันนี้ยังไม่เปิดทางอะไรที่ดีๆเข้ามาเลยนะคะ ยังไม่ได้งานใหม่ภายในสามวันนี้ค่ะ ก็ไปทำบุญก็ดีนะคะ ทำบุญนิดนึง ทำบุญเปิดทางหน่อย นะคะ คุณโอตี้นะคะ คุณกนิกาขอบคุณนะคะ อาจารย์ท็อปแชร์ออกไป เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะคะ คุณเกตมณีดีสุขนะคะ กำลังรับชม อ่า ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะ กดไลค์กดแชร์ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามนะคะ อาจารย์ท็อปไม่ นี่เหรอ
ไม่จานท็อปรอ
เอโอแชร์หรือยังเนี่ย โอ้ยไม่ได้แชร์ของตัวเองแล้วเนี่ย
ยัง ใช่เขาแชร์ออกไปก่อนแล้ว
สัญญาณไม่ดีเลยภาพไม่ชัดเลยนะคะ
อืม
ขอบคุณครับ ทำไปแล้วครับ ทานมังสวิรัติอยู่ครับ อ๋อ ถ้าทำอยู่ให้ทำเพิ่มนะคะ เพราะว่าที่ทำมันยังไม่พอนะคะ เพราะว่าไพ่แฮงแมนมันออกนะ ยังอยู่ในช่วงมีเคราะห์อยู่นะคะ อาจารย์หมายถึงพวกทำบุญลงศพหรือปล่อยชีวิตสัตว์ อย่างเช่นแบบไถ่ชีวิตโคกระบือหรือว่าปล่อยปลาหน้าเขียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนั้นน่ะ เอ้าดูได้มีคนมากดไลค์ให้โอ้อีกแล้วว่าเป็น เป็นเฟซของโอ้อะแล้วมันมากดไลค์ให้โอ้ได้ไงโอ้ไม่ได้กดอะ
อืม อืม
แปลกอะท็อป
เออ
เนี่ยดูดิ เนี่ยมันขึ้นหน้าโอ้อะแล้วโอ้ยังไม่ได้กดอะ
อืม เออ
ใครกดวะ
ไม่รู้
งงอะ
อืม
มีใครมาแอบเล่นเฟซเราเนี่ยหรือผีหลอกหรืออะไรเนี่ย หืม อ๋อเฟซมันหลอกฮะเฟซมันหลอกผีไม่ได้หลอกหรอก อาจจะมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิคนะ อ่ะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ อ่ะถ้าขาดช่วงนานขนาดนี้ออกก่อนดีกว่านะเนี่ย
อืม
จะมีใครถามอีกไหมคะ ถ้าไม่ถามจะได้ออกละ กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ก็สวัสดีก่อนนะคะ วันนี้ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะ